พ่อใหญ่
ครับ
อาจารย์
อาจารย์
พ่อใหญ่
ทวีศักดิ์
ป๊อกอาจารย์ป๊อก
อืม
พ่อใหญ่ปอก
นะหมอคะ
อาจารย์ปอเขานี่จะเกษียณนี่ตุลาที่ถึงนี่
เกษียณแล้ว
โอ้ ห้าสาม
ก็ปีห้าสาม
ห้าสาม
เพราะเพราะอาจารย์ปอก ต่อไป
สำลีสุตนาไปแล้วครับ
จะเป็น
สวิต
ต้องต่อไปจะเป็นอาจารย์สำลิด
โอ้
อาจารย์ปอกจะไปก่อน อาจารย์ปอกอาจารย์ประยงนะประยงโมกพาน่ะ
ไปอยู่โมคา
เขาเป็นพออ่อนป่ะครับ
ก็ เออที่เราเป็นผอรุ่นเดียวกันเนี่ย แล้วก็
อาจารย์
อืม
อาจารย์อาจารย์เนี่ย เอ่อชัยยงพิมพ์สิงห์รู้จักไหม สอนศิลปะไหม
แต่นิยมไม่ได้มารุ่นพวกผมครับ
วัฒนมามันบอสอนนะ
มาที่หลัง
สมัยเฮามีแค่ยังเกาะใส่แว่นเนี่ย
ที่หลัง กามิโรด
โกตอง
เออ
หืม
อีแค่โอ้ยโคตรกด
อาจารย์โกศล
ไอ้กุศล
เขาเอิ้นกันโกตอง
โอ้ย
เออ
นะ
อาจารย์โกศลนี่ปีเก้าเจ็ด
มีสามคนนะอนุรักษ์ไอ้อวรามิตรแต่
ใช่ใช่อนุรักษ์
ก็
อืม
มีแค่สามคน
รุ่นเดียวกับครู อนุรักษ์นี่ก็รุ่นเดียวกับครู
มีสามคนสมัย
อืม
ดีไม่ดีอาจจะรุ่นน้องเหมือนกันอาจารย์อนุรักษ์เออรุ่นน้อง
ผมมีอาจารย์จุฬา
อาจารย์วิเศษ
นฤเทศยังอีกอยู่
เออ
นันเทพต้องไปพร้อมบวรเขารุ่นเดียวกัน
แมนแมน
เออ
นันเทพบวรกับคณิตศาสตร์นี่ชื่อยังก่อนหมวดคณิตศาสตร์ที่
สุปันวะ
อาจารย์ลัคนา
ลูก ลูกลูกลุงไตรภพเห็นไหม
ลัคนา
อืม
ลุงไตรภพลุงนี่มาดุงนะที่สอนคณิตศาสตร์น่ะ
เออจำชื่อไม่ได้วะ
คณิตศาสตร์เหรอ
ค่ะ
ที่เราเรียนหมากรุกอยู่ไหมจาก มันเป็นจากเก้าอี้ในอีกคนหนึ่งที่เราเป็นเซียนพระอะไรไหม
ไม่รู้ชื่อ
เออก็จะบอกอยู่เด้อ อะไร
เออนั่นแหละบ้านมันนะอยู่บ้านมัน
นะ
บาทมันนี่แหละ
เรียนมาเหรออาจารย์พิษณุกุลเหรอ
เอ
เออ
อ
สนุก
รุ่นเดียวแล้วนี่แหละเส้นเส้นเส้นอาจารย์ว่านี่เส้นนี้แหละ
อืม
เห็นไหมเส้นเดียวกันพวกนี้
อืมอืมเออ
แต่ว่าเริ่มรุ่นที่จะเฮ็ดให้โรงเรียนโบหลายคือรุ่นเก้าเจ็ด
อาจารย์ที่เจียวก่อ
เก้าเจ็ด
มาก่อนเลย
ขึ้นหมดเลยครับพวกอาจารย์นงรักพวกนี้แหละขึ้นไปใช่ไหมครับ
รุ่นครูเนี่ย รุ่นครูเนี่ย
อนุรักษ์เกษียณแล้ว
อาจารย์นุ่งรักอ่ะคือคือมีที่เราแค่สองคน
รุ่นนี้นะ รุ่น
อืม
รุ่นพวกนี้แหละพวกอาจารย์นะที่ว่าสร้างชื่อเสียงนะที่ว่าเริ่มเรียนทางของมหาลัยได้เยอะรุ่นเท่าที่ว่า
รุ่นครูเนี่ยที่หลายอ่ะ อ่า
อืมอืมอืมแม่น
เยอะที่สุดตอนยุคนั้น
ตอนนั้นเออแม่น
ที่หลายก็ที่มีมีครูนั่นบ่ล่ะมีครูมีอาจารย์สานิตอาจารย์มานิต
อืม
มานิเซียนบอก
อาจารย์นรัตน์
เดี๋ยว
ไอ้ที่ว่าให้ลอกหนังสือนั่น มันมันมันเป็นวิธีการสอนแบบไหน
เออ
บัก
เอ้า
บักอุกิจเดินไปครับอาจารย์ครับคุดเอาไหมมึงเอาไหมเหมือน
เด็กน้อยย่านย่านแล้วเด้
ชื่ออะไรคะ
แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ยังย่านอยู่
แต่มานิดบอก
อาจารย์มานิต
อืม
ให้เด็กหา
แล้วกูเนาะ
ข้อมูลทุกเช้าไปเด็กต้องจดหนึ่งแผ่นไป มึงอย่าให้เกินสองโมงเช้า แล้ว หัวจริงหัวต่ำทุกคน
แล้วกูอยู่
ข้อมูลจากไหนอะคะจากเน็ตจากข่าว
จากเน็ตจากข่าวจากอย่างหนังสือพิมพ์ทุกอย่างคือต้องให้มา ทุกคนต้องให้มา มหกที่เราสอน เดี๋ยวนี้เป็นมห้าวันนี้เพราะว่ามหกมันสอนเราไปสอนโลกอวกาศ
ตัวเขาตอนอยู่มหาเนาะจะมาเลือกลอกหนังสือเคมี
นั่งเลย
ชื่อเสียงโด่งดังสามีภรรยาคู่นี้สมัยก่อนอาจารย์วราพรกับอาจารย์
เมียกับผม
เออ
มานิต
เฮ้ยอาจารย์มาพ่อสอนของนี่เนาะของสอง
สองสอง
อาจารย์วราพรนี่สอนแล้วก็ไม่แต่ตีเนาะ หน่อย
เอามีคนอยู่
ต้องไปซื้อของร้านแล้วเนาะ
แม่น
ไอ้
ตั้งเลย
มีคนบอกว่าไม่หลอกคำถามไปแล้วมึงหูดอก
อืม
ไม่ถามเด้
ถูกต้อง
เราเบิ่งทุกตัวดอกก็จะเอ้ย
แล้วก็บ่เบิ่งอีหลี
หนูก็ย่านนั่นมาเบิ่งเล็บของหนูนี่แล้วค่ะ
สุ่มๆมาเกิดเจอพอดียุ่ง
เออซุ่มๆเบิ่ง
ซุ่มแบบซุ่มเจอหนูใช่ไหมอาจารย์
เลยเนี่ย
หนูก็อยากถามอยู่
ความซื่อสัตย์
อ๋อแล้วฝึกความสื่อสัตย์เป็นนักเคมีต้องสื่อสัตย์
เนี่ย
คุณครูถามข่าวอยู่ว่าปานใด ที่ได้ข่าวพุ่นละกรกฎาคมพุ่นละก่อนที่จะออกพรรษาพุ่นละว่าจังได
โอ้โห
ปีหาหนึ่งปี
ยังบ่ได้ได้มืออยู่ค่ะ
ฮะ
หาหนึ่งคุยกับปีสี่เก้าปีหาหนึ่งคุยกับผม
เก่า
หมอดูบอกว่าปีหาสาม
อา
โอกาสอยู่ปีหาสาม
โอ
บ่
ผม้เลยบอกเออทาเบิ้ง
โอกาสมาถึงแล้ว
คุยกัน
เดี๋ยวผู้ใดผมมีสามีผมมีภรรยาเดี๋ยวไปเบิ้งหมอดูสมุทรปราการมันมาละหาสามเฉยเลย
โอ้ โอ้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 
ผมเลยทราบว่าบิ๊กเออเลี้ยวมาคอดผู้ชายอายุมาคอดป่านนี้แล้วคุณต้องคิดดีๆเด้ ย่ามจับแก้วนี่เป็นยังไง
อืม
ต้องไปทดสอบเด้อ
เป็นหยังจับแก้วมือสั่นบ่
ก็ถามบอกหมดเลย
ฮะ
มือสั่นบ่
หมดแล้ว
บอค่ะมันมาขันออกแค่นี้เป็นกระเท
จับไปทีก็เป็นกระเทยแล้ว
เออสังเกตเบิ่ง
ยค่ะจับออกมาจังสิ มันให้รู้มั้งเวลาพี่เก๋กินน้ำ
อ่ะแล้วผู้ชายด้วยไปจับจังได๋ซั่น
กำเลย
จับไปเบิ่งด้วย
จับธรรมดาอืม
เออ
บ่ได้
อุตส่าห์ถามให้
พูดแล้ว อืม
อุตส่าห์ถามให้พี่เก๋นี่มูฝากถามมาว่า
อืม
เก๋ก็อยู่โดดแท้
โอ้โห
เลือกอยู่
มีอย่างผิดปกติบอกแล้วก็มีแต่หัว
โอ้แต่เป็นคนดีอีหลีไอ้เกเนี่ย
ดีพอผมใหญ่ใหญ่มาตั้งแต่น้อยเตะบอลมาตั้งแต่
เออ เออ ดีดีดีแล้วบ่อันนั้นเลย พอเห็นว่าเป็นไอ้ปิ๊กโอ้ยดีใจแท้เลยอีกเออ
อืมอืม
ผู้ว่า
โอ้ย
ดีแล้ว
ได้ลูกออกมานี่
ฮะ
ดำ
หืม
เราก็ขาวมันนั่นล่ะ
ขนเยอะ
อุ๊ย
เราก็ขาวมันนั่นล่ะ
ตายแล้ว
เข้ารูลึกเข้ารูลึกเพราะว่า
ปวด
บ้านอยู่ติดกัน
ปวดปวด
กินไส้เด้อนี่ โอ
โมเม้นต์รุ่นเท่านี้ บ้าน
อาจารย์เบิ่งนะยังไม่ได้แต่งมันโหคิดหอดไปพุ่นเรา
บ้าน อาจารย์ยิสนากับบ้านอันเนี้ย
เออ
กับบ้านแม่เฮาสมัยแม่เฮาเป็นเด็กน้อยอยู่ติดกันอีก
โอ้โห
อยู่ใกล้ๆกัน
รู้ลึก
โอ้โอ้ประตูถามเลย
ดำเตี้ย
ตายแล้ว
ดูไหม ดิ
จำเป็นจำเป็นเลย
ดำเตี้ยสายตาสั้นที่ไม่หัก
อือ
อุ้ยแล้วก็รอกันนั่นล่ะ
เออ
เอาตามสบายตามสบายหน้าที่นี้เราแล้ว
เบิ่งจนรอดเนาะ ดีแล้วดีแล้ว
ไม่มีขนมไม่มีอะไรให้กินเลยลูก
อาจารย์กินข้าวแล้วครับ
อืมคุณครูบ่กินข้าวแล้ว
อยู่คนเดียว
อยู่กับหลานแต่ว่าหลานจักจังได้หากันบ่พ้อ บ่ทันเห็นกัน ที่สิเรียนพิเศษหรือเล่นบาสจังใดแล้ว เลิกค่ำเพิ่นก็สิหาทางกลับมาอีกติ ตั้งแต่ก็โทรหากันคุณครูก็สิได้ไปรับ
ไปทำ
มื้อใดกลับกันนี่เนี่ยกรุงเทพ
ผมมาหาแม่ไปแพร่ผมผมย้ายบ้านไปอยู่แพร่
บ่ เอาบ่เอาแล้วเฮ็ดธุรกิจเฮ็ดอันพวกข่าวพวกหยัง
ครับ ฝึกอบรมมันก็อ๋อไอ้พวกอ่าตอนนี้ผมใช้วิธีเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวมาทุกวันเสาร์
รายการจั่งซี้
ผมเห็นเสร็จวันพฤหัสป่ะครับพฤหัสแรกปุ๊บก็ขึ้นรถทัวร์ไป
อืม
กลับบ้าน วันจันทร์บ่ายๆต้องมาประชุมผมกับนางรถทัวร์ยามเช้าวันจันทร์นะ
อืม ทุกอาทิตย์เนาะ
โอ้ยมั่งเนาะ
ใจรัก อ่านหนังสือ
แล้วมันได้มันได้ดีบ่ลูกรายได้จากการจัดรายการมันเขาคิดจั่งใด
อ่าถ้าถ้าเทียบแล้วมันก็ไม่ดีที่สุดแต่ถามว่ามัน
อืม
มันมั่นเห็นไหมมันก็พอได้ตังค์อยู่
อืม
แต่ถามว่ามันไปเทียบกับพวกพี่ดูยังดียังบ่ได้
แต่ว่าถูกถูกที่ที่เขาอันชอบแล้ว
มันเป็นฝันสมัยเด็กหน่อยอาจารย์จะบอกจริงๆเนาะ
เออ เลยไป
มันเป็นฝันสมัยแบบเห็นทีวีครั้งแรกเอ้ยอยากจะไป
เออ
บอกอาจารย์กฤษณาก็บอกสิบอกอาจารย์บวร
เออ
แล้วก็ สมัครบ่อย บ่ได้จักที่เนาะ ก็เลยบอกเมียแบบเขาประกาศแล้วครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วจะไม่ได้พี่ตอนนี้มีลูกคนหนึ่งแล้ว
<laughs> อ่า
ลูกคนที่สองกำลังท้องเอ้ยกำลังท้อง
อ่า
ถ้าครั้งนี้ไม่ได้พี่จะไม่สมัครอีกเลย
อ่า
ผมนั่งเขียนเรื่องเล่าของผมอยากทำทีวีเป็นเรื่องสั้น
เออ
เขียนเขียนในที่เดียวเขียนมาได้อีกแล้วในชีวิต
<laughs>
แล้วก็ไปสมัครกัน เขาก็โมหัวกันละยังก็ว่ากัน
โอ้โห
แต่ว่าโชคดีคือผู้บริหารคนผมเขียนประวัติไปเรื่องขนาดนี้อาจารย์
ครับ
ป
โอ้โห
แนบทุกอย่างเลยบทกวีอย่างแนบเมด
าด เออ
ป้าโถู
ว่าทิ้งไปไปสุดท้ายแล้ว
<laughs>
โชคดีคือผู้บริหารของ ที่เขาตัดสิน คณะกรรมการตัดสินเขาจริงตกรอบไปแล้วเราเห็นเรา
เออ
อืม
หยิบมาอ่าน
อืม
เลยเอาเขารอบมา
เออ
จากสามพันคน
เออ
ครับ ดี น้องพ่อเลยมีความสุขให้ถูกในทีวี
<laughs>
ป้าถูก
เอาน้องหญิงยังไงหญิงนะ
น้องหญิงก็
มีความสุขดีได้ลูก
อืม
มีความสุขยังบ่มีฝีมืออยู่
หรือยัง บ่
เอา
อืม
แต่ทำงานบริษัท
เขาเขา เขาก็ค่อนข้างจะมีโรคประจำตัวเนาะแต่โอกาสแข็งก็จำนั่นนะ
ตอนนี้ค่อนข้างแข็งแรงแต่ก็
อืม
แข็งแรงอยู่บ่
มีความก้าวหน้าทางการงานแต่มันเหนื่อยมันบอกไอ้ก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดจะมีลูกอาจจะต้องวางแผนใหม่เพราะว่า
อืม